การบันทึกรถเข้าซ่อมนะครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นการเพิ่มข้อมูลต่างๆของรถที่เข้ามาซ่อม มีขั้นตอนดังนี้นะครับ ให้เราคลิกนะครับที่รถเข้าซ่อมที่หน้าจอเมนูหลัก จากนั้นนะครับพิมพ์ทะเบียนรถ เลือกยี่ห้อและรุ่น พิมพ์รุ่นปีนะครับอะไรนะครับ จากนั้นพิมพ์ข้อมูลสีรถนะครับ ชื่อลูกค้านะครับ เลขตัวถังและเบอร์ติดต่อ จากนั้นนะครับติ๊กที่ปุ่มเปิดใช้งานการบันทึก แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึก จากนั้นนะครับให้เรามาเพิ่มยี่ห้อรถกันนะครับ เมื่อเริ่มใช้งานโปรแกรมครั้งแรกนะครับ จะไม่มียี่ห้อให้ผู้ใช้งานเลือกใช้นะครับ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ง่ายๆนะครับ โดยทำตามขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ ให้เรานะครับคลิกที่รถเข้าซ่อมที่หน้าจอเมนูหลักนะครับ จากนั้นคลิกที่ยี่ห้อนะครับคำว่ายี่ห้อ คีย์ยี่ห้อที่ต้องการเพิ่มไปนะครับ จากนั้นติ๊กที่เปิดใช้งานการบันทึกนะครับ และคลิกที่ปุ่มบันทึก เท่านี้ก็เสร็จแล้ว การเพิ่มรุ่นรถนะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ เมื่อเริ่มใช้งานโปรแกรมครั้งแรกก็ไม่มียี่ห้อกับรุ่น ให้ผู้ใช้งานเลือกใช้นะครับ เราสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ โดยการคลิกที่รถเข้าซ่อมหน้าจอเมนูหลักนะครับ เลือกคำว่ายี่ห้อที่ต้องการเพิ่มรุ่นนะครับ จากนั้นคลิกที่รุ่นรถ เมื่อคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคีย์รุ่นที่ต้องการเพิ่มเข้าไป จากนั้นติ๊กที่เปิดใช้งานการบันทึก แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึก การค้นหาทะเบียนรถนะครับ ก็ทำได้แสนง่ายดายนะครับ ให้เราคลิกที่รถเข้าซ่อมที่หน้าจอเมนูหลักนะครับ เราสามารถคีย์เข้าไปนะครับ ค้นหาได้จากทะเบียนรถ ชื่อลูกค้านะครับ หมายเลขตัวถัง หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า จากนั้นคลิกที่ปุ่มค้นหานะครับ ชื่อก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นระบบ Smart Query นะครับ ง่ายสะดวกต่อการค้นหาอย่างมาก การแก้ไขทะเบียนรถนะครับทำอย่างไรก็ทำได้ไม่ยากนะครับ แต่ว่าผู้ที่แก้ไขนั้นจะต้องเป็นผู้ที่ใช้รหัสในตอนสมัครครั้งแรกนะครับ หรือเป็นแอดมินเท่านั้น ถึงจะสามารถแก้ไขได้ ให้เรานะครับคลิกที่รถเข้าซ่อมที่หน้าจอเมนูหลัก จากนั้นนะครับให้เราคีย์ทะเบียนรถ คลิกที่ค้นหานะครับ จากนั้นคลิกที่ทะเบียนรถที่ต้องการแก้ไข แล้วเราคีย์ทะเบียนใหม่เข้าไปนะครับ จากนั้นคลิกที่เปิดใช้งานการบันทึก แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึก ทะเบียนรถนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นทะเบียนที่เราแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราสามารถดูประวัติการแก้ไขได้นะครับ โดยการคลิกที่ลิงก์เพิ่ม และแก้ไขทะเบียน มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับของส่วนนี้ก็คือขั้นตอนการใส่เลขเคลมนะครับ หลังจากที่เราคีย์ทะเบียนรถเข้าไปในโปรแกรมแล้วนะครับ ก็สามารถนำเลขเคลมมาคีย์เข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ โดยมีขั้นตอนดังนี้ เหมือนเดิมนะครับ ให้เราคลิกที่รถเข้าซ่อมในหน้าจอเมนูหลักนะครับ คีย์ทะเบียนรถนะครับ คลิกที่ค้นหา จากนั้นคลิกทะเบียนรถนะครับคันนั้น คีย์เลขเคลมนะครับ และคลิกที่ปุ่มเพิ่ม เลือกบริษัทประกันนะครับ และสุดท้ายนะครับ ติ๊กที่เปิดใช้งานการบันทึก แล้วคลิกที่ปุ่มบันทึก เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ